สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องของฉัน อันนี้คือชื่อช่องนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะมาใส่ชุดนี้เล่นกันทุกคนเล่นในโหมด สี่ วี สี่ เนี่ยชุดนี้เพิ่งได้มาใหม่ทุกคน ดีใจมาก เพราะว่าชุดเนี้ยอยากได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เล่นแล้ว เพราะว่าเห็นแล้วก็แบบชอบ เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบชุดจีนกำลังภายในใช่ไหม อันนี้ก็เป็นชุดอะไรนะ ชุดกีเพาไหม ถ้าเรียกไม่ผิดอะถ้าเรียกผิดต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นชุดจีนกำลังภายในนี่เราชอบมาก เช่น เออ ชุดที่มันมาก็คือชุดเหมยฟางใช่ไหม ใช่ เหมยฟางก็ชอบ เดี๋ยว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 ไปปรับกราฟิกก่อน เพราะว่าเราปรับราบรื่นมันแหลกมันเล่นไม่ได้ นี่เป็นไงทุกคน สวยมาก แต่มันเสียอยู่อย่างเดียวคือมันไม่ซ่อนเกาะทุกคน ถ้า จี เอ็ม ให้แบบซ่อนเกาะมันจะดีกว่านี้มากเลย เวลาเราเล่นแล้วมันไม่ซ่อนเกาะมันบดบังความงามของชุดเราไปเยอะมาก จะถามว่าแล้วชุดนี้ได้มาจากไหน ตอบเลยทุกคนว่า เนี่ยได้มาจากนี่ เพราะว่าชุดนี้เนาะในร้านค้ามันก็ไม่มีนะใช่ไหม มันไม่มีให้สุ่มไม่มีให้ซื้อนี่ เราได้จากถอดรหัสทรชน นี่จ้าเราได้จากนี่ ถามว่าเราได้จากนี่เราสุ่มเหรอ เราใช้หกร้อยเพชรสุ่มเหรอ ไม่ทุกคน ถ้าใช้หกร้อยเพชรสุ่มนี่คือเราเจ๊งนะ เราไม่ใช่สายเติมใช่ไหมเราเป็นสายฟรี เราไปวิ่งเก็บเพชรในแมปใช่ไหม ในเกาะรอใช่ไหมคือ ถ้าใช้เพชรสุ่มคือไม่คุ้มเพราะว่าเพชรใช่ว่าวิ่งหาในเก็บรอ เก็บรอ โอ้เริ่มเริ่มลวน ใช่ว่าวิ่งเก็บในเกาะรอมันจะได้นะทุกคน บางทีคนปล่อย คนวางอ่ะเป็นสิบอัน แต่ถ้าเราดวงไม่ดี มันไม่ได้สักอันก็มีนะ กว่าจะได้เพชรมาแบบยากมาก กว่าจะได้แต่ละร้อยเม็ดนะแบบ ยิ่งช่วงนี้เป็นเพราะไอดีเราคนเดียวป้าหรือคนอื่นก็เป็น คือเก็บยากมาก เพชรไม่ค่อยจะออกแบบ จี เอ็ม ดัดเส้นแล้วอะ <laughs> จี เอ็ม ทำเส้นเราแล้ว เราเห็นว่าเราชอบเก็บมากเกินไปป่ะ นี่แหละ แต่ทุกคนใช่อยู่ว่าเราไม่สุ่มหกร้อยเพชร แต่นี่ช่วงนี้คือมัน จี เอ็ม เขาเนี่ยเอาร้านค้ามืดมา ไหนแป๊บหนึ่งนะกำลังเข้า นี่ทุกคน จี เอ็ม เอาร้านค้ามืดมาใช่ไหม แล้วมันก็ประจวบเหมาะกับแบบ ไอเนี่ย นี่ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย จี เอ็ม เอาบัตรนี้มา เนี่ย เราก็ไปซื้อนะทุกคนนะ เพราะว่ามันซื้อได้ตั้งยี่สิบใบ ถ้าใครได้แบบลดแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะ ถ้าเราเป็นสายฟรีก็เราพอมีเพชรมีทุนก็คือคุ้มอยู่ทุกคน ถือว่าคุ้มถ้า เจ็ดสิบ ขึ้นไปนะ แต่ถ้า หกสิบ หรือว่า หกสิบห้า ลงมานี่ก็แบบค่อนข้างจะแพงแล้วแหละ ก็อาจจะไม่ต้องซื้อทุกคนเก็บเพชรไว้ รอกิจกรรมอื่นที่มันคุ้มกว่านี้ เช่นแบบมันต้องมีแหละกิจกรรมทำไมมันเลื่อนหน้าจอไม่ค่อยจะไปวะ มันก็ต้องมีแหละกิจกรรมที่แบบ ลดราคา เพราะว่ามันมีมาบ่อยอยู่ กิจกรรมที่ลดราคา แต่เราใช้เพชรไปหมดแล้วเราก็ได้แต่นั่งดู เพราะว่าเราไม่มีความสามารถที่จะซื้อได้ เพราะว่าเราไม่ใช่สายเติม ซื้อมาใช่ไหมแต่ชุดนี้เนี่ยถามว่าจะซื้อก็ซื้อได้อยู่นะ แต่แบบไม่คุ้มหรอก เก็บไว้ซื้อสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นหน้าดีกว่า เพราะว่าสิทธิ์ขั้นสูงถ้าเราซื้อเราก็ได้ตั้งสองชุดใช่ไหมแต่ชุดนี้เราได้แค่ชุดเดียว นี่ใช่ไหมทุกคนเราแลกเปลี่ยนโทเค็นเนาะไอเนี่ยก็ สิบโทเค็น ไอเนี่ยก็สิบสิบห้าโทเค็นถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วนรองเท้านี่เราไม่รู้เพราะว่าเรามีอยู่แล้ว ทุกคนแบบซื้อได้ไม่ถึงสิบใบอ่ะอย่าซื้อเก็บเพชรไว้ต่อ เพราะว่า มันมีโอกาสน้อยมากทุกคนที่เราจะสุ่ม แล้วโทเค็นมันจะออกห้า ถามว่าจะได้ชุดไหมโอ้คุณต้องดวงดีจริงแหละ เพราะว่าเราสุ่มมายี่สิบใบเราไม่ได้ชุดเลยทุกคนเราได้แค่ ชุดคาราเต้ชุดนี้มาชุดเดียว ต้อง ดวงดีมากกว่าจะได้ เพราะว่า ถ้าสมมุติว่ามีสิบใบ ได้แน่นอนทุกคนไม่เสื้อก็กางเกง เพราะว่าเราไปแลกเอา โอ้ก็บรรยายมาเยอะแล้วทุกคน เหนื่อยแล้ว ตอนแรกว่าจะพาไปเล่น สี่ วี สี่ มันจะเล่นได้ไหมคลิปมันจะไม่ยาวเกินไปหรอ อืม พอก่อนเนาะ ไม่ต้องเล่นละ สี่ วี สี่ นะ โอ้ยมาโมให้ทุกคนฟัง <laughs> มาโมจนเหนื่อย โอเคทุกคน คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ว่าจะเล่น สี่ วี สี่ ก็ไม่เล่นละ คลิปมันน่าจะยาวเกินไปแล้วเพราะว่าโมเยอะมาก ก็ไก่ล้านตัวมากจนถึงดาวอังคาร <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ